สวัสดีตอนนี้ครับ นำเสนอเมนู ผัดเผ็ดกากหมู ใส่ผักหวานครับ ขั้นตอนแรกก็เอาพริกครับกับกระเทียมครับมาผัดกับน้ำมันครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับ รอน้ำเดือดได้ที่ก็ใส่กากหมูลงไปครับ ทิ้งไว้ให้น้ำเดือดพอกากหมูสุกนิ่มได้ที่ค่อยใส่ผักหวานลงไปครับ ใส่ผักหวานลงไปครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ รอผักหวานสุกค่อยปรุงรสครับ ปรุงรสก็มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลเล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดกากหมูใส่ผักหวานครับ สูตรนี้พี่น้องลองไปทำดูครับ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับ ขอบอกอร่อยจนต้องเพิ่มข้าวเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ